สวัสดีค่ะไฮอภพรนครสวรรค์ค่ะวันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะด้วยวัยของเราเนี่ยด้วยการทำงานด้วยนะคะวันหนึ่งเนี่ยไฮจะยืนอยู่บนส้นสูงโอ้โหทั้งวันเลยก็ว่าได้เพราะเป็นพิธีกรแล้วเวลาขึ้นเวทีเราก็อยู่บนส้นสูงใช่ไหมเราเป็นคนที่ใช้กระดูกเปลืองกว่าคนอื่นเลยต้องบอกเลยนะคะและไอเสียงดังกรอบแกรบกรอบแกรบเนี่ยเรื่องข้อเข่าเสื่อมเอ่ย ไขข้อปวดเอยอะไรพวกนี้มันเริ่มมาแล้วค่ะคุณขาแต่ตอนนี้หายแล้วนะจ๊ะเพราะตัวนี้นี่ที่เห็นให้ชงนี่บางท่านคิดว่าเอ๊ะอะไร นี่ชงให้ดูก่อนนะคะชงไปคุยกันไปเนาะ นี่นะคะ W Pure Collagen นะคะเป็นการเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรงนะคะใครที่เป็นข้อเข่าเสื่อมเริ่มปวดตามข้อและที่สำคัญได้เรื่องผิวพรรณด้วยนะคะคุณแล้วแป๊บเดียวนะเดี๋ยวเขาจะใสเลยนะคะแล้วเวลาทานเนี่ยไม่มีสีไม่มีกลิ่นแล้วก็ไม่คาวด้วย ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เรื่องกระดูกก๊อบแก๊บหรือปวดหรือเสียวตามข้อไม่มีแล้วค่ะนี่ค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ W Pure Collagen